ท่องจำกันได้แม่นๆกันหมดแล้วเนาะ มันก็มาดู 12 คำด้านล่างนี้เลยนะคะ คำแรกเลยก็คือ children children นะคะ children อันนี้แปลว่าเด็กๆค่ะ เด็กๆ อันนี้สำหรับใช้2คนขึ้นไปนะคะ เด็กที่มี2คนขึ้นไปจะใช้ children นะวงเล็บไปด้วย แต่ถ้าเด็กคนเดียวต้องใช้คำว่าอะไรนะคะ child นั่นเองนะคะ child ที่เราท่องกันไปอยู่ใน 12 คำแรกเนาะ แต่ถ้าเด็กหลายคนใช้ children นะคะโอเค child เด็กหนึ่งคน children เด็กๆหลายคนนะคะ อย่างน้อยก็2คนขึ้นไปนะ ต่อไป change กับ shift change ส่วนคำที่สองคือคำว่า shift change กับ shift แปลว่าเปลี่ยนค่ะ หลายๆคนอาจจะคุ้นกับคำว่า change นะแปลว่าเปลี่ยน ก็จำ shift เข้ามาเพิ่มอีกคำหนึ่งแล้วกันนะคะ มันแปลเหมือนกันกับ change แปลว่าเปลี่ยนนั่นแหละ ต่อไป clear clear แปลว่า ชัดเจนค่ะ ทำให้ชัดเจนนะคะ เคลียร์กันไปให้ชัดเจนนะ clear ต่อไป celebrate ค่ะ celebrate celebrate มันต้องเป็นตัว T ทอทหารเนาะ นี่ตัว T ทอทหาร celebrate แปลว่า ฉลองค่ะ เฉลิมฉลอง ฉลองวันเกิด ฉลองวันพ่อ ฉลองวันอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ celebrate ต่อไป church church มันเป็นชอช้างเยอะหน่อยนะคะคำนี้ เพราะว่า ch ขึ้นต้นด้วยเสียงชอช้างเนาะ แล้วก็ลงท้ายด้วย ch ลงท้ายด้วยเสียงชอช้างเหมือนกัน เป็น church church คือ โบสถ์ค่ะ โบสถ์ ทำไมปากกาเขียนไม่ค่อยดีเลยตรงนี้ โอเคนั่นแหละ church แปลว่าโบสถ์นะคะ โบสถ์คริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไป canteen canteen แปลว่าอะไรเอ่ย ที่เราไปกินอาหารกันตอนพักเที่ยงที่โรงเรียนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ โรงอาหารนั่นเองนะคะ canteen แปลว่าโรงอาหารเนาะ ต่อไป correct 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 แปลว่าถูกต้องค่ะ correct ถูกต้อง ต่อไป different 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 แปลว่าแตกต่างค่ะ แตกต่างจากชาวบ้าน แตกต่างจากคนอื่นอะไรอย่างนี้นะ แตกต่างจากพวก ต่อไป dark คำนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ dark dark คืออะไรคะ มืดเนาะ มืดนะคะ หรือสีเป็นไง สีเข้มนะคะ สีเข้มๆก็ใช้คำว่า dark ได้เนาะ dark yellow อย่างเงี้ย สีเหลืองเข้มนะ ต่อไปค่ะ dress สาวๆ น่าจะรู้จักคำนี้เป็นอย่างดีนะคะ dress ก็คือชุด dress นั่นเองนะคะ ชุด dress นะชุด dress ก็คือชุดกระโปรงใช่ไหมชุด one piece ใส่ตัวเดียวเป็นทั้งเสื้อและกระโปรงตัวเดียวกันไปเลยนะคะ ยาวๆหน่อยเนาะชุด dress เป็นชุดกระโปรงยาวๆ ต่อไป develop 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 แปลว่า พัฒนาค่ะ พัฒนาให้เกิดอะไรขึ้นมาเนาะพัฒนา พัฒนา develop พัฒนานะคะคำสุดท้ายของหน้าที่ 3 ก็คือ dry ค่ะ dry dry แปลว่า แห้งนั่นเองเนาะทะเลทรายแห้งอะไรอย่างนี้นะคะโอเค หมดแล้วนะคะสำหรับ 12 คำด้านล่างนี้เนาะก็ไปท่องกันมานะคะ ให้จำได้แม่นๆเนาะเสร็จแล้วค่อยขึ้นคำศัพท์หน้าที่ 4 กันนะคะ อย่าลืมท่องศัพท์อันใหม่ได้แล้วอย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์ของเก่ากันด้วยนะคะ ว่าตัวเองจำได้อยู่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวได้หน้าลืมหลังนะ เพราะฉะนั้นไปทบทวนศัพท์เก่าด้วยนะคะ ไม่ใช่ท่องแต่ศัพท์ใหม่อย่างเดียวนะ สำหรับวันนี้ teacher Grace ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ